สวัสดีครับพี่น้องผมครับ สวัสดีสุผู้สุคนครับ สวัสดีวันหวยออกเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้โชคดีครับผม หมานๆ สุผู้สุคนนะครับเด้อ <laughs> ผู้ใดมาเบิ่งคลิปก็ขอให้โชคดีหมานๆ ครับผม กดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ขายของที่เก่าครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีมะพร้าว แต่เราก็ต้องหาจนได้แหละครับ มะพร้าวมันแพง ไม่ใช่ว่าไม่มีหรอกพี่น้อง มันบ่มีเงินซื้อเพิ่นคักแน่ปานนั้นครับ มันแพงขึ้นแพงขึ้นครับ แต่ว่าเราก็พยายามหามะพร้าวมาขายให้ได้ครับ โดยที่เราไม่ต้องปิดร้านนะเนาะ เพราะว่าทุกคนมีค่าใช้จ่าย เราก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันครับ อะไรดีจ๊ะ
ที่สั่งไว้สองแก้ว
โอ้ โอเคครับ ได้แล้วครับ เสร็จพอดี
เท่าไหร่คะ
70 ครับ มีส้มตำไหม
คะ
สั่งส้มตำไหม
สั่งแล้ว
เอาจ่ายส้มตำก่อนก็ได้นะครับ อันนั้นแบงค์อะไร ผมนึกว่าแบงค์พัน <laughs> โทษที โทษทีครับ ได้ครับ ได้ครับ เห็นแบงค์ นึกว่าแบงค์พัน แบงค์พันเรายังไม่เอา ขอบคุณครับ ช่วงนี้ก็วิกฤตมะพร้าว นานๆ เป็นทีครับ หลายสิบปีครับ ราคามะพร้าวพุ่งแบบน่ากลัว คนทำมะพร้าวเข้าใจดี มันเป็นผลพวงทุกอย่างนะครับ สวนไม่มีมะพร้าวให้ตัด โรงไม่มีมะพร้าวให้ส่งครับ ราคาก็เลยขยับขึ้น เพื่อพูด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 ครับ พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ <coughs> ไม่ใช่ว่าเพิ่นไม่อยากตัด ไม่ใช่ว่าเพิ่นไม่อยากได้ตังค์ ส่วนลูกมะพร้าวไม่ติด เนื่องจากอากาศมันร้อน มันติดน้อยนะครับ มันไม่ได้ติดแบบเยอะ ย้อยย้อยย้อย ขอบคุณครับ ครับ มะพร้าวติดน้อย มะพร้าวก็เลยขาดของ สู้ๆ ครับพี่น้องผม ให้กำลังใจพ่อค้าแม่ขายด้วยกันครับ พ่อค้าแม่ค้ามะพร้าวเข้าใจดี ขอบคุณครับ